งัด ตื่น งัดเอ้ย ตื่น ตื่นทักทายหน่อย อ่าสวัสดีครับสงัด เป็นไงเพิ่งได้นอนจังเลยนะฮะ วันเนี้ย
นอนแต่หัวค่ำนะครับ
ฮะ นอนแต่หัวค่ำเลยเหรอ มันเป็นไงมันเหนื่อยหรือมันเมา
ไม่เมา
ไม่เมา
มันง่วง
แล้วจะพูดถึงอะไรถึงน้าแมวไหม
เออ
พูดถึงน้าแมวหน่อย
ใคร
น้าแมวน้าแมว จะพูดถึงอะไรเขาดี
โอ้ยพูดถึงใครนะ น้องแมว
อ่าน้าแมว พูดว่าไงดี
เมียคำอ่ะนะ
อ่าเมี่ยงคำ
เออเมียคำเหรอ
อ่าพูดถึงหน่อย
เออเมียเมียคำ
อ่า
เป็นไงสบายดี
อ่า
สบายดีเมียคำสบายดี
เออ
เออ
และอาเดีย
เออ
พูดถึงอาเดียหน่อยดิ
อาเดอยู่ว่า
เอออาเดียอยู่ไหม
เอออาเดอยู่ไหม
อาเดียบอกว่าคิดถึงนะ
คิดถึง
สงัด
เออ
อ่า โอเคโอเคสงัดนอนนะ
เออสงัดนอน
โอเคแค่นี้นะ
อืม